นี่จะเป็น มัลเบอรี่พันธุ์โบราณ ก็ปลูกก็ได้กินลูกนะคะ แต่ลูกเล็กๆ เดี๋ยวจะเก็บให้ดู ลูกไม่ใหญ่ เมื่อสักครู่ก็เก็บกินแล้ว ก็คิดว่าเออเดี๋ยว ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูหน่อย มัลเบอรี่ลูกเล็กๆ ก็จะเก็บ กิน มีประโยชน์นะคะ ลูกนี้ยังไม่สุก ต้นนู้นก็มีค่ะ นี่ค่ะ ไม่เปรี้ยว เปรี้ยวนิดเดียว กินเลยไม่ได้ล้าง เพราะอยู่สูงอยู่แล้ว นี่กำลังจะเป็นลูกนะคะ เนี่ย อืม โอ้โห ลูก ลูกนี้ มีหนอนด้วย ลูกนี้สุกมากเลยค่ะ เนี่ย สุกสีดำ อืม อันนี้หวานเจี๊ยบเลย อุ้ย ร่วง ตัวที่เป็นสีชมพูก็จะอมเปรี้ยวนะคะ แต่ถ้าสุกจนดำเนี่ย ก็จะหวานเจี๊ยบ แต่ จะร่วงก่อนค่ะ ต้องรีบเก็บกินช่วงที่เป็นสีชมพูอย่างเงี้ย มัลเบอรี่ ปลูกด้วยการปักชำค่ะ พันธุ์นี้เอามาจากจังหวัดอำนาจเจริญนะคะเนี่ย
มัลเบอรี่หรือว่าที่เราเรียกกันว่าต้นหม่อนนะคะ ต้นหม่อนใบหม่อนที่ใช้ในการเลี้ยงไหม ซึ่งเป็นพันธุ์โบราณ ใบจะนิ่มแล้วก็จะอ่อนใบไม่แข็งเหมือนพันธุ์ที่ เขาพัฒนาแล้ว แต่อันนี้เป็นพันธุ์โบราณที่ปู่ย่าตายายได้ปลูกแล้วก็ สืบทอดกันมาไม่ได้ตัดแต่งพันธุกรรมเป็นพันธุ์โบราณแท้ ซึ่งใบหม่อนนี้จะนำไปทำเป็นชาเขียว ทำเป็นชาไว้ชงดื่ม แล้วก็ ใบสดก็จะทำไปใส่ต้มยำตำแกงจะอร่อยมาก คล้ายๆเป็นตัวชูรสให้กับอาหาร ซึ่งพันธุ์โบราณแบบนี้สมัยนี้หาไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เราควรที่จะอนุรักษ์ไว้ แม่มะลิซ้อนก็อนุรักษ์ไว้ เสียบไว้ทั่วบ้านเลยค่ะ เสียบไว้ตรงซุ้มต้นไม้ต้นโน้นต้นนี้ ซึ่งเกิดแจมกับผักอื่นๆได้ดีมากนะคะ ค่ะวันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปสั้นๆเพียงแค่นี้ก่อน หากชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ